บิกอะ
นี่ทุกคนเกมนี้แต่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า
อยากได้เหรียญทองเอาอุ้ยด่านอะไรเนี่ยโมลีด้วยเอาแล้ว
โมรีด่านเหล้าของลุงเลิง
สวยสวยร้านเหล้าของลุงเลิงยังไงล่ะ
อ้าวล็อกเครื่อง
เริง เริง ลุงเริงเขาชอบพูดว่าอะไรไอ้ปืนไอ้ปืน
เนิร์ด เนิร์ดเนิร์ดไอ้ครับ
ปืน เนื้อก็เฮียละ
กูกำลังแคะโทเทมอยู่กำลังแคะโทเทมอยู่
มีรูน
มี rune ปะ
มีรูนมีรูนมีรูน
เฮ้ยเดี๋ยวกูจัดการให้กูคือ totem slayer กูนักล่าโทเทม
มีรูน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 
นี่ไงโอ้โหเห็นไหม
มีรูนมีรูน
เราจะเห็นโทเทมมันต่อไปครับน้องๆเดี๋ยวกูไล่แคะให้ทั้ง map เลย ถ้าเราแคะไปอันหนึ่งปุ๊บเราจะเห็น
ขอบคุณครับพี่นก
ไอ้ปืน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 
ลุงชัยเหรอ
กูกำลังวิ่งหาโทเทมให้อยู่ไอ้ครับ
ลุงชัยมันแม่นนะหรือไม่ด่านไอ้ลุงชัย
ลุงชัยเหรอ
อะไรแอร์หลุด
นี่ไงบอกแล้วว่าลุงชัยมันแม่น
หลุดจากไหน
มันพยายามคุมโซนไม่ให้กูช่วย
โอเค
อ๋อโดนกูอีกแล้วโดนกูอีกแล้ว
โอ้โห มึงโดนตรงร้านป้าสมใจทุกทีเลย
ป้าสุขใจป้าสุขใจป้าสุขใจ
เย็น น้องแพร
ไอ้ผีตัวเดิมไม่ได้มันแต่งตัวเหมือนตัวเหมือนในตัวนั้นเลยไหมครับ
ใจเย็น ขึ้นมาก่อน
จริงเราตายห่า
ตรงไหนกลับไปเฝ้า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 
สวยไอ้เหี้ยเนี่ยตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย
ไปเฝ้าไปเฝ้า ตัวเดิมเมื่อวานที่มันยิงแม่นๆนะ
ยิงแม่นอะไรแล้วยิงแม่นแล้วเหรอ
แล้วเราก็เจอ แม่นพี่แม่นแม่น
แม่นอยู่แม่นอยู่
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
ไอ้สูตรจานเจเนี่ย
ไปสู่จานเจจุดจอ
จุดจอ
ไอ้โอ้โห มันไม้บ้านเล็กแพงไปแล้ว
จุดจอจุดจอ
มึงหารูนก่อนมึงหารูนก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหาให้กูหาให้เดี๋ยวกูหาให้
กูไม่ได้วาง ไม่ได้วางระเบิดเลยเนี่ยมีระเบิด
เดี๋ยวกูหาให้ อยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวกูหาให้ก๊อฟ
ไล่ฉันสิถ้ามันจำเป็นไม่เอาดีกว่า
มันมาผมเลย
ขอปั่นก่อนจะวางระเบิด
มันโอ้มันรู้ว่ากูอยู่แถวนี้กูกำลังหาโทเทมโอ้โดนอีกแล้วเออ เออ โอ้ยติดเฮียอะไรเนี่ย
มึงอยู่ร้านใครน่ะ
โอ้กูอยู่ร้านของลุงเลิงลุงเลิงลุงเลิง ข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
มันมาตีมันมาตีกูแทนแล้วมึงขอบใจกูยัง
ขอบใจขอบใจมาก
อ้าวมันงงว่ะมันหลงไปแล้วว่ะ
ขอบใจมากขอบใจมากครับ
เฮ้ยมันหลงเกินมันหลงเกิน
กูกำลังฮิวให้เพื่อนกูกำลังฮิวให้เพื่อน
โอ้ย
กูกำลังฮิวให้เพื่อนเพื่อนกำลังฮิวให้กู
โอ้ยโอ้ save the best ไอ้เปรตตัว เดิม
Save the best for last ทำไมมันเล่นแต่ปืนกันวะช่วงนะ
ไอ้เหี้ยไปหารูนให้เจอดิปั่นข้างบนไม่เสร็จเลย
มันเฝ้าอยู่ตรงแถวนู้น มึง stun อะไรอะเพื่อน
อยู่แต่ ไอ้ข้างบนมันทำอะไรกันวะมันฮิวกันอะไรวะ
กำลังฮิวกูอยู่กำลังฮิวกูอยู่
มึงไม่ทำประโยชน์อะไรเลย
ทำประโยชน์เมื่อกี้กูก็วิ่งไปวิ่งมานี่ไงหาพังโทเทมเลย
อยู่กับกูอยู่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 กู
ไอเวนกูทั้งปั่นทั้งช่วย
ช่วยหน่อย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 
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงจะหายเจ็บแล้วหายเจ็บแล้ว
ช่วยหน่อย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 อยู่กับผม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 
โอเคโอเคกำลังไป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 กำลังมากำลังมา
เอาเวลาไปฮิว
อยู่กับผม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 
แทนที่จะมาปั่นไฟ ไอ้
เอากูหาโทเทมให้มึง
อยู่กับผมอยู่
มึงรู้ไหม
อยู่ไง
กับผม
ตั้งแต่ที่กูทำงานมา ตั้งแต่ต้นเกมไอ้เครื่องนั้นอะไม่มีประโยชน์แล้ว
ไม่มีประโยชน์อะไรหาทำใหม่ได้ มึงไหวปะเนี่ยก๊อฟ
กลับมาฟาดดิไอ้เหี้ยเนี่ย
ค่อยๆเล่นเดี๋ยววะค่อยๆเล่นเดี๋ยว
อยู่กูอยู่กูเอ้า เฮ้ย
ว่าและไอ้เหี้ย
กูโดนกูโดนกูโดน
เฮ้ยพี่เอกอย่ามาย่อใส่ เฮียเอ้ยโดนพี่เอกวนแล้ว โอ้โหวนอย่างนี้แตก ยากละ
กูโดนกูโดน
เอ้ามึงให้มันตีเลยมึง save the best อะ
จัดไปดิ
เครื่องกูดับ มึงเอาเบอร์หาโทเทมมาจริงปะเนี่ย
มันเฝ้าอยู่แถวแถวโทเทมไงครับ
อยู่ตรงไหนบอกมาเดี๋ยวกูไปถอนแทน
ไง กูแบบ
เอ้าเครื่องปั่นไฟทำไมอยู่ทางนี้
โดนทีมกูเลยละกันทีมกูเลยละกันทีมกูเลยละกัน
เฉยๆอะโน
ยิงชั้นสี่ถ้ามันจำเป็น
กูบางทีกูก็อยาก โดนโมลีอยากโดนไล่อะไรเหมือนกันนะแต่บางที
ยิงชั้นสี่ ยิงชั้นสี่ เอ้ามันเอา
โดนเลยละกัน
แบบ
โมนี้มาเหรอ
โดนเลยละกัน
ยิงชั้นสี่
ยิงฉันสิถ้ามันจำเป็น
ชีวิต
มันมีอยู่อันนึงอ่ะ มันอยู่ตรงต้นไม้เลยอ่ะตรงต้นไม้ต้นใหญ่อ่ะ
ต้นไม้โอ้โหทำระเบิดเถิดเทิง
ต้นไทรข้างๆบ้านเล็กอ่ะ มันมีอยู่ตรงต้นไม้ต้นไทรอ่ะตรงต้นใหญ่ๆข้างๆบ้านเล็กอ่ะเออต้นไทรอ่ะ
ต้นไทรเหรอ ต้นไทรเออได้ได้
ไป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 
ไม่รู้เกิดไปแล้ว
น่าจะ
ฮิ
ไปอยู่
โดนทีหนึ่ง
วตัวเองเอง
ที่มัน
นะทุกคน
ไม่ต้อง
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เดี๋ยวทำลาย เดี๋ยวฮิวตัวเองเอง
น่าโดนทีหนึ่งนะ
มันยิงล่อรูได้อยู่นะ
ยัดอย่างนี้
เดี๋ยวกูไปทำลายโทเทมให้ก๊อฟอดทนไว้
ปั่นเสร็จปั่นเสร็จกูปั่นเสร็จ
เอออดทนไว้
เครื่องตรงกูได้เยอะมาก
ไม่เอาทิ้ง ไอเจมึงวิ่งไปหา
ฉีกไปเลยฉีกไปเลยเดี๋ยวกูซ้ำเอง
พี่เอกแม่งเอ้ย
อยู่กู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 
วิ่งไปรถบอลโล่มันเหรอเฮ้ยมึงฉลาดเกิน
อยู่กูอยู่กู
ไอเคมันย่องอย่างเดียวเลยมึงดูดิ
ผมปั่นอยู่อาจารย์เจบ้านลุงแหวง
ลุงแหวงลุงแหวง
ด่าน
เสร็จเครื่องนี้เสร็จ
ไอสัตว์
หาโทเทมตรงนี้ไม่เจอว่ะ ไหนวะ
พี่เอกว่าผู้นำประเทศเราฉลาดป่ะโง่
วันนี้ไงเจอแล้วว่าแล้วทำไมมันห่วงตรงนี้จังเลย ผมแค่โทเทมมันอยู่โทเทมไฟ โอ้แม่งมาอีกแล้วไม่ต้องทำลายไปแล้วโทเทมเนี่ย
ไม่ต้องไอ้เหี้ยไม่ต้องวางแล้วระเบิดอะเครื่องปั่นแม่งไปสี่เครื่องแล้วกูยังไม่ได้วางระเบิดเลย
นี่ไงก๊อฟเครื่องสุดท้ายที่เราจะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
กูทำลายโทเทมไฟมัน
เฮ้ยเฮียติด
แคลมมาช่วยกู
ทำลายโทเทมไฟมัน
ตามมันมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันกลับมาเฝ้า
ทำลายโทเทมไฟมันอยู่
มันรอโมลิมารอโมลิมันรอโมลิ
แล้ว มันจะรอโมลีกูถามจริง
กูทำลายโทเทมไฟมา
กูไม่มีแทงหลังอ่ะกูเข้าตู้ไม่ได้กูไม่มีคนดูไม่ทำ
เดี๋ยวกูล้มให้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 
ไอ้ก๊อฟมันเจอคนที่ใช่ว่ะ เออโดนไปเลยกูโดนไปเลย
ไอ้น้องรัก
โดนไปเลย
ไป กูไปหลังเซนทรัลกูไปละ
เอ้ยเป็นไงกูยื้อเต็มที่กูเก่งขาด้วยไหมแกตะคิวเกือบแดก
กูจะวางระเบิดไหนไหนเครื่องอยู่ไหนนี่ตรงนี้ข้างหลัง
เฮ้ยเฮียก๊อฟ
วางระเบิดวางระเบิดวางระเบิด
เขาไม่เอากูนะเว้ยกูเขาเห็นกูเป็นสับเปลือ
อะไร
สับปลาเลย
เออเผาผีอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำลายโทเทมไฟมันไปแล้วไอ้ก๊อฟ
กูจะโดนโมลีแล้วเพื่อน
มึงวางระเบิดมันยัง
กูตายยากไปก่อนเลยช็อตนี้
พี่เอก กูอยู่กังหัน
อยู่กลางหันเหรอกูไม่ไป
ไอ้ก๊อฟ
กูไปแล้วกูวิ่งออกแล้วเล่นได้
อ่ะได้โอเค
ไอ้ก๊อฟกูอยู่หลังบ้านกังหันอะ
โอ้โหพี่เอกมึงหลบได้ไงวะนะดอกนี้
เฮ้ยเฮ้ย
หลังบ้านกังหันอะไรมึงมั่วหรือ
ไม่เอากูไม่เอากูไม่เอากู
เนี่ยไอ้ก๊อฟมาเนี่ย
เปล่าเนี่ย
หลังไอ้ก๊อฟจะจีบข้างหลังมึงก๊อฟข้างหลังหลังบ้านกังหันมา
บ้าน
หลังนี่
นี่ไงตรง
ทหารอะไร
หลังมึงวิ่งกลับมามึงวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาหลังบ้านที่มึงวิ่งผ่านมาเมื่อกี้
เออกลับมาไอ้ก๊อฟ
เออนั่นแหละวิ่งตรงมาวิ่งตรงมา
เฮ้ยทำไมเห็นกันอ่ะ
มันเห็นกูแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวชิบหายแล้วกูไปด้วย
มันไปด่าไอ้ก๊อฟ
โอ้โหถาม
ไอ้ก๊อฟมึงไหวไหมเนี่ย
มึงวิ่งกลับมาดิมึงก็วิ่งกลับมาดิเขาบล็อกให้
จริง
ผมล้มให้จานไปปะเออ
มันหลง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 
ผมอยาก
โอเค
มันหลง
โดนมันผมอยากโดนมันแขวนสองรอบแล้วผมอยากโดนมันซ้ำโมลิว่ะจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ย
killer
ห้าวเกินไอ้เจมวิ่งมาหากูทำไมเนี่ย
กูห้าวดิ แม่งชอบทิ้งกู
กูหลบมันอยู่เนี่ยกูหลบปืนมันอยู่เนี่ยไอ้ก๊อฟ
หลบเลยหลบเลยหลบเลยกูไปช่วยพี่เอก
มึงดูดิกูจุกซ้ายขวาซ้ายขวาด้านหลังเนี่ย
กูไปช่วยพี่เอกกูไปช่วยพี่เอกมันตามไหมมันตามไหม
ไม่ได้ตามกลับบ้านกลับบ้านกลับไปแล้ว
ล้มอีกแล้ว
โอ้โหถามจริง
เฮีย killer ทิ้ง killer ไม่ยอมไล่อ่ะมิสเตอร์ไรเฟิล
ถามจริงถามจริง
เฮียไม่ใช่มิสเตอร์ไรเฟิลนะไอ้สัส
ไม่เจออะไรเพื่อนนะ
เออ
เออเฮ้ยไม่โดนโหกูว่ากูน่า
ไม่โดนไม่โดน
อาจารย์เจมาอาจารย์
จะได้ทั้งคืนว่ะ
ไม่โดน
เจมาอาจารย์เจมาฮิวมา
กำลังมาช่วยพี่เอกกำลังมา
ก๊อป save ไปเลยก๊อป save
ได้ทั้ง
ช่วยพี่
ไปเลยก๊อป save
คืนได้ทั้ง
เอกเนี่ย
เลยก๊อป save เลย
คืนได้ทั้งคืน
save เลย save เลย save เลยเพื่อนมันปั่นอยู่เพื่อนมันปั่นอยู่
กำลังฮิวพี่เอกกำลังฮิวพี่เอกกำลังฮิวพี่เอก
เอ๊ะก็เฮียแล้วไม่มีไม้
ไอ้จานไอ้ก๊อปไม่มีไม้จานไม่หายก๊อปหน่อย
ไอ้ก็ไม่มีไม้ก็ไม่มีไม้ก็ไม่มีไม้
โอ้ กูโดนยิงกูโดนยิง
โดนยิงอยู่ไหน
มันดึงกูแล้วมันดึงกูแล้ว
โอ้โหจานเจฮิวจานเจฮิวไอ้ก๊อปตายแล้วโดนโมลีแล้ว
ไอ้ก๊อฟแตกไอ้ก๊อฟแตกแล้ว ไอ้ก๊อฟโดนโมลิโคโกโร่แล้ว
ด่านส้นตีนส้นตีน
<laughs> มึงด่าเกมทำไมวะ
ด่าดิ กูไม่ได้วางระเบิดเลย
อุ้ยมึงโดนมันถีบแล้วไอ้ก๊อฟ
กูจะวางระเบิด
มึงเจ็บมาวะ <laughs>
จานเจไปฮิวไปเปิดประตูตรงนู้น
ว่าเปิดดีวะ
ฆาตกรมันชอบไอ้มาร์ตี้วะมันจะเอา
ไม่ทำไร
ไม้หมดไปแล้วตรงนี้
<laughs> แบบส้นตีนส้นตีนอย่างเงี้ยเหรอวะไอ้ก๊อฟ
เออ
ไอ้เหี้ย
กูด่ามึงอ่ะไม่ยอมถอนโทเทมไฟ
ห่วยเอ้ยมันเฝ้าอยู่ตรงโทเทมไฟกูถอนไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนอยู่ตรงนี้เพื่อนกำลังนั่งยองๆอยู่
ถอนไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนไป
สรุปกูเอามาทำไมวะไอ้
เพื่
perk ทำลายโทเทมนะ
อนฉันก็ไม่รักก็ไม่รัก
มันเฝ้าอยู่ตรงโทเทมเลย
อย่างดีก็ได้แต่น้องต้องไม่รับสักอย่าง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไอ้ตรง ป้ายทางเข้าหมู่บ้านเสร็จแล้ว
ใต้ทางเข้าหมู่บ้านเหรอหมู่บ้านชื่ออะไรอะดูดิ
เออเนี่ย หมู่บ้านชื่อเจนเทลแมน
หมู่บ้านสนใจหมู่บ้านสนใจ
อะไรวะ
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมึงดูดิ
<laughs>
<laughs>
ดูไอ้เหี้ยอะไรไปช่วยพี่เอกดิ
โอ้
โอ้โหไอ้ยับ
ไอ้ก๊อฟ
<laughs>
ไอ้ก๊อฟ
ไอ้ทำอะไรอ่ะ
มึง ขโมยชุดกู
โอ้โหไม่โดน อุ้ย โอ้โห นิ่งเกิน พี่เอก อ้าวมาพี่เอกไปไหน พี่เอก
ช่วยใส่ดิ
<laughs>
เฮ้ยจานเจต้องช่วยผมเพื่อนเปิดประตูอยู่ไหนอะ
เพื่อนเหรอ
เครื่องเปิดอยู่ไหนอะ
เอาไอ้เหี้ยเพื่อนมันนั่งย่ออยู่ตรงกูมันไม่ยอมเปิดประตู โอ้โหจบแล้วจานเจเนียนไหมจานเจเนียนไหม
เนียนเนียนเนียนอยู่เนียนอยู่
โอ้โหเพื่อนมันนั่งย่ออยู่
ครับเพื่อนเรียนอยู่ขอบคุณครับ
ตรงนั่นน่ะ ไม่ยอมเปิดประตู
เนียนสู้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 
กดทีเดียว 7
โอ้โหจบแล้ว
เดือนเลยเหรอ
เนียนสู้เนียนสู้เนียนสู้
มีกระทืบไม้ไว้อีกต่างหากหรือเปล่า
โอ้ โห เพื่อนอยู่ซ้ายมือผมจาน
เพื่อนจะช่วยเพื่อนจะช่วยเพื่อนจะช่วยมันเห็นมันเห็นมันเห็นมึง
เพื่อนมาดิเพื่อนมาดิ
โอ้โหไม่ยึกยักเลย
เพื่อน
ยาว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 ยา
ยาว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 ยา
วยาวยา
มึงไม่มีตาย
วยา
วยาว
ยากเด้
วไม่
ยาวยาว
อมึงไม่มีตาย
เป็นไรไม่เป็นไร
ยาวยาวยาวยา
ยากเด้อ
ว
ตายแทนได้กูตายแทนพี่เอกได้
เปิดดิประตูอ่ะ
เกิดไอ้เหี้ยก๊อฟมึงว่ามันยิงโดนกูป่ะดอกนะ
ดำดินดิดำดินดิ
ไอ้ก๊อฟมึงดู ไอ้ก๊อฟมึงดู ไอ้ก๊อฟมึงดู
โอ้ อะไรกันครับ
เนี่ย โอ้โห
ผีมึงยิงให้โดนโดนหน่อยดิวะ
สเต็ปกูอะ
ก็มาดิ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 ไม่ต้องใส่หรอกก็มาดิก็มาดิเออ
สเต็ปกูอะ ยิ่งกว่าเมสซี่ สเต็ปกูยิ่งกว่าเมสซี่กูบอกเลย
เออ มาดิ เออ ให้มันดักกับโมลิ
เฮ้ยสตรีมเมอร์ว่ะ Twitch TV ว่ะ
เรียบร้อยโดนกูแล้วเอ้าเพื่อนออกไม่ได้ เหี้ย
เอาเพื่อน
เพื่ อนออกไม่ได้
ตายห่าไปเหอะไปเล่นเนี่ย
เพื่อนยังไหววะเนี่ยเพื่อนเพื่อนยังไหววะ
หน้าประตูสายย่อหน้า
สาย
ไหนย่อหน้าประต
ประตู
ย่อู มาเป็นสายย่อ
อะไรของมันมันน่ะ
จังหวะกูโยกเป็นไงไปก่อนไปกัน
ผมงงกับเพื่อนวะ งงจริงมันทำอะไรมันไม่ออก
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเราเจอสตรีมเมอร์ว่ะ
รอบอย่างแย่รอบอย่างแย่ไม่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 แย่รอบไม่แย่หรอก
โอ้ยเพื่อน
สตรีมเมอร์ว่ะ
แต่ไม่ยอมยิงแต่ไม่ยอมยิง
ไม่มี perk ว่ะ เพื่อนใส่รัด
อะไรอะเล่น
หมอ
เอ้ย
ปืนจบแล้วเจมเล่นปืนใส่กระทืบไม้ไว
เจมว่ะ
แม่เอานี่ไว้นี่ได้ปะ
ได้ไหม
มีควีนด้วยว่ะไอ้นั่นอ่ะ
เล่นปืนใส่ทืบไม้ไวจบแล้ว